ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาคัน L1 265 นะครับ จะมารีวิวไถให้ดูนะครับ เราจะ test ระบบว่า ให้ลูกค้าดูว่าระบบ four wheel ใช้งานได้นะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ทุกอย่างต้องใช้งานได้สมบูรณ์นะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ระบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับ วันนั้นเราก็รีวิวไปรอบแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวไถให้ดูนะครับพี่น้อง ระบบ diff lock ใช้งานได้ปกติดีนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ ครับระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ดีนะครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ครับ อันนี้ก็มันจะมีระบบปรับเอียงซ้ายเอียงขวาโดยที่ลูกค้าใช้ไปไม่ต้องลงมาหันแขนเลยครับ นั่งปรับตรงนู้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบดับ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ diff เลี้ยวถ้าลูกค้าสังเกตดูเมื่อกี้เวลาผมเลี้ยว ล้อมันจะหมุนเร็วข้างหนึ่งนะครับซึ่งรถตัวนี้ก็เป็นรถมือสองเก่าญี่ปุ่นแท้100%นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบ 26 แรงพวงมาลัย power นะครับ ถ้าเทียบกับรถบ้านเราก็อยู่ประมาณน่าจะเป็น รุ่น32แรงประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับรถบ้านเรานะครับสำหรับ26แรงตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์ shuttle สภาพพร้อมใช้นะครับหลังคาโครง safety อย่างดีครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองเข้าเลือกชมดูได้ครับร้านสุรสิทธ์แทรคเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับส่วน26แรงเนี่ยเรามี2ตัวนะครับจะเป็นท่อตั้งตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มี28อีกตัวหนึ่งนะครับ28จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดาทั้งหมด3คันเลยนะครับเป็น power หมด3คันเลย four wheel เครื่องยนต์4สูบทั้ง3คันลองมาเลือกชมดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไม่ได้บอกเบอร์โทรเลยนะฮะเบอร์โทร 086-102-6521 นะฮะอีกเบอร์จะเป็นเบอร์ 093-0855104 นะครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้2เบอร์ครับร้านสุรสิทธ์แทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับท่านใดสนใจก็ลองมาเลือกชมดูได้นะครับสำหรับนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ